คือหนังมันเหมือนหนังสือพี่
ครับ
เรายิ่งเราสะสมความรู้เรื่องช็อตเรื่อง dialogue หรือเรื่องโครงสร้างของเรื่อง
ครับ
เราจะพบว่าถ้าเราอ่านหนังสือโครงสร้างบทของอเมริกันมาพอมาดูหนังคุโรซาวะเราไปไม่เป็นเลยนะ
งานการดีๆมีทำแม่งไม่ทำมึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
มึงให้กูทำอะไรไม่ขายยาก็ฆ่าคนกูทำได้แค่นี้ เราเป็นคนที่ดูหนังแล้วพักตั้งคำถามว่า เมื่อกี้มันมีองค์ความรู้หรือทฤษฎีอะไรโลดแล่นอยู่ใน chapter เมื่อกี้บ้าง
มันมีคุณค่าถึงขั้นแบบดูไปเรื่อยๆขนาดนี้ไม่เบื่อพี่
ไม่เบื่อคนชอบอ่ะชอบโครงสร้างของบท
อืม
ชอบความซับซ้อนที่เรียบง่ายผมไม่ชอบหนังที่แบบต้องให้คู่มือมาด้วยกูถึงจะเข้าใจอะไรเงี้ย
อา หนังที่พี่ก๊อตชอบดูแล้วรู้สึกว่ามัน
ครับ
relax
อ่า
คือเรื่องอะไรพี่
ผมเป็นคนชอบหนังเก่าคลาสสิก
ครับ
เรื่องที่ผมชอบที่สุดก็คือ The Sting
อืม
โดย Robert Redford กับ Paul Newman
ครับ
คุโรซาวะ
อืม
แรน
อืม
คุโรซาวะนี่แทบทุกเรื่องเลย Seven Samurai อะไรพวกนี้เราก็ดู เราเป็นคนที่ดูหนังแล้วพัก
หมายความว่า
ตั้งใจจะดูครึ่งชั่วโมงหรือ chapter หนึ่ง
อ๋อ อ้อ
แล้วเบรก
ครับ
เบรกไปทำอะไรเบรกไป ตั้งคำถามว่า เมื่อกี้ มันมีองค์ความรู้หรือทฤษฎีอะไรโลดแล่นอยู่ใน chapter เมื่อกี้บ้าง เช่น
อืม
ถ้าว่าด้วยเรื่องของบท dialogue แบบเนี้ย มันคืออะไร
อืม
ถ้าว่าด้วยเรื่องของโครงสร้างของภาพ การเล่าภาพแบบเนี้ย มัน อย่างเช่นเขา deep shot ไหนเขา flat shot ไหน ช็อตไหนเป็นการเคลื่อนไหวช็อตนี้บางช็อตมันมี movement เช่นตัวละครจากซ้ายมาขวา แล้วขวาเฟรมไฟลุก สร้าง rhythm ในหนังยังไงเพราะฉะนั้นมันเลยดูหนังแล้วพัก
อืม
เพื่อที่จะกลับมาแบบเอ๊ะ เออเว้ย สมมุติว่าเขาเล่าตัวละครตำรวจ5ตัว ได้รับข่าวร้ายแล้วต้องวิ่งออกไป น่าจะรับยังไงดีวะ
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
ใน Heat scene ที่ Al Pacino รู้ว่า Robert De Niro กำลังจะไปปล้น เขาก็เล่าช็อตว่าเอาประตูไว้ไกลๆเป็น deep แล้วทุกคนลุกขึ้น กรูกันไปที่ประตู อะไรอย่างเงี้ยคือ มันสื่อสารการรีบออก ด้วยช็อต
แม่นมาก <laughs> แม่นมาก
คือผมเป็นคนดูทีละ chapter สั้นๆ แล้วผมก็
อืม
correct สะสมสะสมสะสมใน iPad ทีละหน่วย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 
ครับ แล้ว Sting อะพี่
Sting นี่ชอบการเล่าภาพ
ครับ
ชอบสี ชอบโครงสร้างของบท
อืม
ชอบความซับซ้อนที่เรียบง่าย
อืม
ผมไม่ชอบซับซ้อนแต่ดูไม่รู้เรื่อง ผมไม่ชอบหนังที่แบบต้องให้คู่มือมาด้วยกูถึงจะเข้าใจอะไรเงี้ย
อา <chuckles> ซับซ้อนที่โครงสร้างแต่คนดูอะย่อยง่าย
คือ ใช่ ใช่ดูย่อยง่าย
อา
อ๋อแม่งอ๋อทุก chapter อย่างเงี้ย
อาๆดูตอนไหนพี่เพราะหนังก็เก่ามากนะครั้งแรกดูตอนอายุเท่าไรยังไงพี่
นั่นแหละ Sting ผมดูตอน25ครั้งแรก
อา
ครั้งแรกตอน25แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังดูอยู่
โอ้โฮ
ทุกวันนี้ก็ยังดูอยู่
อืม
เช่นแบบ เอ๊ะ แล้วผมชอบมา adapt ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นบ้านเราอะ บ้านเราไม่ได้นั่งเล่นไพ่โป๊กเกอร์กัน มันนั่งกับพื้น
อืม
เราจะเอาการนั่งกับพื้นนี้ไปอยู่ที่ไหนดีเพื่อให้มันสวยแบบ Sting ได้บ้าง
ถ้าเรื่องย่ออะพี่เรื่องย่อมันเป็นเรื่องของอะไรไงสมมุติคนฟังแล้วเฮ้ยโอ้โฮอยากดูตามมันเป็นเรื่องของอะไรพี่
The Sting เป็นเรื่องของนักต้มตุ๋น
อืม
ที่ไปมีเรื่องกับมาเฟียใหญ่
อืม
แล้วมาเฟียใหญ่ก็พยายามไล่ต้อนชีวิตเขา
อืม
จนกระทั่งไอ้นักต้มตุ๋นเด็กๆเนี่ย ไปรวมแก๊งกับนักต้มตุ๋นรุ่นใหญ่
อืม
แทนที่จะโดนมาเฟียต้อนก็เลยต้มมาเฟียแม่งเลย
<laughs> เออๆๆ
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ผู้นำของเรื่องก็คือไอดอลผมคือ Paul Newman
ครับ อืม
ครับ
มันมีคุณค่าถึงขั้นแบบดูไปเรื่อยๆขนาดนี้ไม่เบื่อพี่
ไม่เบื่อคนชอบอ่ะ มันเหมือนคนฟังเพลงอ่ะ
อืม อ๋อ
เราอาจจะเบื่อ แต่เมื่อไหร่ที่เราไปได้ยินตามร้านอาหาร เราก็อยากตะโกนร้องฮุกอ่ะ
อืมอืมๆใช่ๆๆมันใช่ไหมมันจุดเชื่อมระหว่างคุโรซาวะกับเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมเห็นพี่บอก
<laughs> เป็นแบบนั้น คือ มันอยู่ในยุคที่การถ่ายทอดหนังเนี่ยยังไม่ได้ไวเหมือนทุกวันนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีการปูมาให้คนเข้าใจ มันไม่ได้quick cut เหมือนตอนนี้ว่าทุกอย่างจะต้องกระชับจะต้องไม่เกินนาทีเท่านี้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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นด้วยความที่จริตส่วนตัวมันเป็นคนละเมียด
อืม
มันก็ชอบการแบบถ้าอันไหนนานไปผมก็skip ไม่ได้ถึงขั้นไม่
<chuckles>
skip อย่างคุโรซาวะอย่างเงี้ยหนัง3 ชั่วโมงกว่า <laughs> ผมว่าโอ้โหปวดตาเลยอะไรเงี้ยแล้วหนังขาวดำอีก
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
อันไหนที่เราแบบรู้สึกว่า เฮ้ยอันนี้ไม่เร้าใจนะ
ครับ
มึงเสียใจนานเกินไป
<laughs>
<laughs> ผ่าน
เออก็ skip มันได้เพราะจริงๆเราก็ดูแล้วด้วยแหละแต่มาดูเพิ่มมาดูซ้ำ
ประมาณนั้น ครับ คือหนังมันเหมือนหนังสือพี่
ครับ
เรายิ่งเราสะสมความรู้เรื่องช็อตเรื่อง dialogue หรือเรื่องโครงสร้างของเรื่อง
ครับ
เราจะพบว่าถ้าเราอ่านหนังสือโครงสร้างบทของอเมริกันมา พอมาดูหนังคุโรซาวะเราไปไม่เป็นเลยนะ พอมาดูเราศึกษา
ใช่
เรื่อง visual story ของอเมริกันมา พอมาดูคุโรซาวะเราแบบ เหมือนมันมีกีฬาเนี่ยอะไรวะที่มันเตะตะกร้อ ที่มันเตะบอลข้ามเน็ตอะ
ครับ
ที่ฝรั่งมันเล่นอยู่อะ
อืม
ตอนเนี้ยมันมีอยู่ เทคบอลใช่ปะ เจอคนไทยเข้าไปบ้านเราเตะชินอะ
อาๆใช่อา
อย่างเงี้ยฝรั่งเห็นฝรั่งแบบว้าวเลยอะมันกลายเป็นแบบ
อา
method หรือเทคนิคที่เขาทำมาว่า work แล้วว่าเจ๋งแล้วพอเขามาเห็นคนที่ทำชำนาญ
ครับ
มันอีกแบบหนึ่ง
ครับ
งั้นคุโรซาวะเป็นหนึ่งในคนที่แบบ อยู่ในกระแสเลือดเขาอะ
ครับ